นี่ทุกคน สดๆ เลยทุกคน เนี่ยทุกคน ครับทุกคน พบกับผมแล้ว Bang laea ทุกคน วันนี้เราอยู่ในเลกันแล้วทุกคน กลางวันกะเล กลางคืนกะเลทุกคน เราอยู่ในป่าบางกาเนาะ วันนี้เรามาหาปูทุกคน หาปูดำสักเบอร์ละวันนี้ หลังจากที่เราทุ่มไปสักสามสี่น้ำไปทุกคน เพราะว่าข้างนอกเลใหญ่ออกไม่ได้ทุกคน มันเป็นพายุ มันเป็นมรสุมเนาะทุกคน เราก็มาหาปูกันแล้ว หาปูในป่าบางกาทุกคน เราก็มาลุ้นเลยเนาะวันนี้ว่าที่พบปูมั่งไหมทุกคน มาเลยทุกคน ไป หยาบทุกคน หยาบ เนี่ยเราไม่มีอุปกรณ์เลยทุกคนวันนี้ เราพาแต่คีบกับถุง เราใส่ถุงเลยเดี๋ยว ถ้าว่าได้ปู ไปทุกคน ตามมาเลย มาทุกคนมา ไม่รู้ว่ากี่พบไหมทุกคน วันนี้คืนนี้นะทุกคน เราก็ทุ่มห่างหายไปหลายวันเลยทุกคน หลายน้ำไหม เดี๋ยวต้องลองแลกันว่าพบไหม เอาทุกคน พบแล้ว พบแล้ว ตัวแรกเลยทุกคน โอ้โห นี่ลงมาสักแป๊บเดียว นู่นทุกคน นู่น นู่น มาเลย มาเลย มาเลยทุกคน นี่ โอ้โห นี่นอนอยู่เลยทุกคน หยาบทุกคน ดู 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 นู่นนอนกำลังกินอยู่เลยทุกคน มันยังไม่รู้ตัวทีทุกคน โอ้โห ผู้กระต่าย ลงมาทีแรก พบเลยทุกคน ตัวนี้ตัวแรก โอ้ย สู้ สู้ทุกคน ดู ดู ไซส์มันก็ใช้ได้ทุกคน ไซส์ก็ใช้ได้อยู่ หยาบทุกคน หยาบ โอ้ เดี๋ยวเลยเลยทุกคน นอน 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 หยาบ หยาบทุกคน หยาบ นี่ทุกคน ตัวแรกทุกคน ลงถุงเลย ลงถุงเลย โอ้ย แสดงว่าปูใช้ได้ทุกคน เราลงมาแป๊บเดียวหรอก พบเลยทุกคน มา ตามมาแล้วทุกคน เราไปเลยตัวต่อไปทุกคน ไซส์นี้ก็เราเลยนะทุกคนเนาะ เพราะว่าเลบ้านเราก็หายากเลยตัวใหญ่ๆ ทุกคน เพราะว่าคนมันเอาหมด นี่เราได้มาแล้วหนึ่งตัวทุกคน เราไม่ได้ทำเพื่อ เพราะว่าเราอยากปูทุกคนวันนี้ ไป ไปกันต่อทุกคน มากันเรื่อยๆ ทุกคน เรามาแลกันเรื่อยๆ ว่าที่ยังหลามมาทุกคน เพราะปูแห่งนี้เนาะ บ่อนี้ผมไม่เคยมาทีทุกคน วันก่อนลงอีกบ่อหนึ่ง บ่อนู้น แต่บ่อนี้เราไม่ได้มาที เนี่ยเรามาแล้วเป็นครั้งแรกทุกคน หลังจากแต่ว่าห่างหายอยู่นานนัดเลยทุกคน ไป ตามมาเลย โอ้โห ดูปูตรงนี้ทุกคน ดู นู่น ปูตรงนี้เลย หยาบปูหยาบ โอ้มันรุนแรงนะทุกคนเนาะ มันเละยากนี่ทุกคนเออ บอกว่ามันอยู่ในป่า Bang laea ตามรากป่า Bang laea ฮะทุกคน หัวนึงแล้ว งูกำลังเดินอยู่ งูตากล้องเห็นไหม
โอ้ นู่นครับ เดินอยู่ครับ
โอ้โห ตัวนี้เราตัวนี้ ตัวนี้ตัวเล็กแล้ว
กำลังหนีครับ
มันหนีอยู่ ฮะ โคตรเออ พวกแล้วคืนนี้ ยับยับ เดี๋ยวเดี๋ยวเลย กลางๆ กันทุกคน เพื่อยังตัวอื่นกัน เพื่อยังตัวอื่นแล้วสักตัว นี่ทุกคน โอ้ย มันขึ้นมานอนอยู่ข้างบนเลยทุกคน ไป เอา ไป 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 มา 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 ลงตุ้ง ลงตุ้ง โอ้โห หนึ่งตัวแล้วทุกคน ดู เนี่ย สองตัวทุกคน สองตัวแล้ว ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่กว่าตัวเล็กอีกเลย โอ้ ผ่าน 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 บนนี้ก็จะได้ ไปมา ไป ไป เอาทุกคน ไปกันต่อทุกคน ตาลายหมดเลยทุกคน เออ ตาลายหมด รากไม้ทั้งเพทุกคน โอ้โห บ่อนี่รูปูทั้งเพทุกคนเลย รูมากเลย รูคลัก รูนี่ รูตามราก Bang laea ทุกคน น่าว่ายังมีปู ปูยังแค่นั้นทุกคน ฮะทุกคน นู่น นู่น ตัวแล้ว เห็นแต่ไกลเลยทุกคนนั่น นั่นนะ นั่นนะ โอ้ หนึ่งตัวแล้วทุกคน งาบ งาบ งาบเลยทุกคน นี่ทุกคน โอ้ย โดน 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 โดนทุกคน โดนงาบ ว้า แข็งกูดู ไม่กล้าขึ้น เฮ้ย แข็งเลย นี่ทุกคน หนึ่งตัวแล้ว สามตัวทุกคน สามตัวเลย ไป ไปอย่างรวดเร็วทุกคน โอ้ แค่ได้ไม่กิน โอ้ แค่ได้ทุกคนนี่ ฮะ ตัวแล้วทุกคน นู่น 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 กำลังกิน กินอะไรอยู่ นู่น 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 โอ้โห ตัวแล้ว โอ้ย ปูมาพี่ผมนี่ โอ้ย ตัวแล้วลูก ทุกคนติดๆ กันเลย โอ้ย เซ่ตัวทุกคน เซ่ตัว ไป ที่เหรอ
ไป
ทางนี้เลยไหมดิ
ไปไม่ได้
ทางน้อง
ออกทางเดิมปะ
ทางเดิมปะ บอกเลยทางนี้กูเนี่ยข้ามไปโจ้เลย ไปทางนี้ทางนี้ โอ้โห ปูจะนัด ทุกคนมา งาม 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 ทางนี้คน โอ้โห บ่อนี้ไม่เคยมาเดียวผม งามบ่อนี้ ซีมั่ง ซีมั่ง นี่ เอ้ย เอ้ย
โอ้ เจอแล้วครับ มาดูครับ มาดู
อุ้ย ขึ้นไปแป๊บเดียว นี่ นี่ นี่ตัว นี่คน โอ้ งาบ งาบ งาบทุกคน ดวงแล้ว โอ้โห ฟัง ฟัง ฟังทุกคนเด้อ ฟัง ฟัง ฟังทุกคน ล้างน้ำก่อน ดอน ดอน ทุกคน งาบ ฟัง ฟัง ดูทุกคน โอ้ ระเบิดเลยทุกคนนี่ ดอน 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 ทุกคน ฮะ พวงแล้ว นู่น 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 นี่ทุกคน ดู โอ้โห หยาบทุกคน หยาบ ได้แล้วทุกคน หนึ่งตัว ว้าว เพียบเลยทีนี้ โอ้พี่ มา มาทุกคน มา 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 ช้าไม่ได้เลยนี่ โอ้โห พวกพี่เลย หยาบ หยาบทุกคน หยาบ เอาทุกคน มากันต่อทุกคน มากันต่อ เพื่อพบเรานะทุกคนเนาะ โอ้ ใช้ได้ทุกคน เออ บ่อนี้ใช้ได้เลย มาทุกคนมา หยาบทุกคน หยาบ โอ้โห พวงแล้ว มาเลย มาเลย นู่น นู่นกำลังเดินอยู่เลย นู่น นู่น ทุกคน นู่น โอ้โห ตบแซงไว้พอดี นานทุกคน นาน เห็นไหม นั่น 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 เดิน เดิน ไปเลยทุกคน ไปเลย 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 หยาบทุกคน นัวรู ยี่ลงรูเอ๊ะ มาทุกคน มาเลย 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 หยาบทุกคน หยาบ พวงแล้ว ดูทุกคน โอ้โห สุดยอดทุกคน ไปทุกคน ไป โอ้ มาจริงเลยบ่อนี้ บ่อนี้ไม่เคยมาครั้งแรกนะทุกคนนะ มาทุกคนมา ไปกันเรื่อยๆ เนาะ มาทุกคน โอ้โห โอ้โห ในนู่น รูปูไปสิ นั่น นั่น นั่นรูมันไป นู่นทุกคน เอานะ นั่นรูมันไปทุกคน น่าจะขึ้นมาจากรูนั้นทุกคน ดู เนี่ยทุกคน โอ้โห ตรงนี้รูนั่นเลยทุกคน รูมาก ไป มากันเลย ใส่ใบบังกาก่อนทุกคนเนอะ เดี๋ยวมันขีบ เดี๋ยวมันขีบกามหักมันทุกคน เราก็ใส่นี่กันไปก่อน ก็ใส่ยอดกำปลาบังกาเนี่ยแหละเนาะ นายพ้น เพราะว่าช่วยมันยอบได้ทุกคน อย่ามันตื่นตัว มาทุกคน มาต่อ นี่รูมันตั้งเพเลยนี่ทุกคน นี่ครับ รูปูไปเลยนี่ รูปูตั้งเพทุกคน แต่ว่านั่นเนี่ยไม่รู้ว่ามันขึ้นไปได้ไหม ขึ้นมาเห็นเลย เอาทุกคนมา ยากเลยทุกคนเอ้ย นี่ ใต้นี่น่าจะยังเลย เดี๋ยว เดี๋ยว แป๊บเดียวทุกคน ใต้นี่มันน่าจะยัง โอ้โห เดี๋ยวก็ดูก่อน นี่ทุกคนเลย แต่ว่ารูมันมากัน มาทุกคนมา โอ้เด้อยู่นี่ตัวของเรา มาดูทุกคนมาดู นู่ ยบในรูไหมทุกคนนั่น อุ้ยยบนอนยบเลยเห็นไหมดิ
เห็นเลยเห็นเลย
นี่ของ
ครับ
นี่ทุกคน หนึ่งตัวไอ้ลาวทุกคนเออ ลงรูมาทุกคนลงรูมาทุกคน เก็บคุณเก็บ โอ้ยดอนทุกคนดอน ได้มาแล้วครับหนึ่งตัวทุกคนดู ว้า ผ่านหมังนัดตรงนี้ คุณกูมันขึ้นอยู่ไหมวะ ไปทุกคนไปกันต่อมาดู ไปทุกคน ไปกันต่อ เราก็ ดึกมากันทุกคนเด้อดึกจะได้ แต่ว่าเราไปนี่เดินเราไปเนาะ พอก่อน ถือว่าโอเคแล้วคืนนี้ถือว่าโอเคเลยทุกคนพอก่อนคืนนี้ เหนื่อยก็เดินปากกูถึงแก๊สข้างหมด มาทุกคนมา เงียบโอ้ยมาเลยทุกคนเลย ทุกคน ตัวหนึ่งแล้วทุกคน ดู นู่ กำลังคว้างทุกคนกำลังคว้างเงียบ นี่ทุกคน โอ้โห มันนอนแล้วไม่มีบ้าว ดูทุกคนดู เงียบทุกคนเงียบ จับลาทุกคนหนึ่งตัว มาทุกคนมา ไปกันต่อทุกคน เงียบทุกคนเงียบ กูจะได้เลยทุกคนเออกูจะได้เลย เงียบมาก เอาทุกคน น่าปรับตัวนะทุกคน ดูมาดูมาดูทุกคน โอ้ หนึ่งตัวนะทุกคน นี่ทุกคน เอาละหลวงมันต่อสิ
ปล่อยปล่อย
นี่ครับทุกคน
มันใหญ่ก่อน
เราไม่เอานะครับทุกคนเนี่ยตัวเล็กเลย เราปล่อยมันครับตัวตอนนั้นเราไม่พอแกงนะทุกคนเนาะ ปล่อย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 ไปทุกคนไป เนี่ยรู้แต่มันโยทุกคน ละแม่งกามุกทุกคนเนอะ เนี่ยมันโยนู่นมันออกไปนู่นน้องนู่นเลยทุกคน เราไม่เอามันเนาะใส่ไม่ได้นั่นเล็กเกินเล็กเกินทุกคนไป มันเล็กเกินไป ยังไม่บอกพี่ ผมก็อยู่ นี่มานี่ นี่ นกกอลอทุกคนนกกอลอเอานะ ตูดแดงเลยทุกคน เชี่ยวหัวเลยเดี๋ยวเชี่ยวหัวเลย เราเห็นปูข้างหลังพอดีทุกคนมั่ว ไม่เดียว อะไร มาเลยนก นี่ทุกคนนู้เด็ดนู้ นั่นน่ะ
ไหนครับ
นอนอยู่ในรูนี่นั่นน่ะ
อุ้ยหน้าตัว
ใส่นี่
อุ้ย
นั่นน่ะ
หน้าตัว
ใส่นี่เลยทุกคนใส่เท้าเลย
ไซส์นี้พี่
มันที่ลงรูไหมวะ
อันน่ะลงรูเลย
ลงรูเลยทุกคน มันอยู่ในรูเลย ลงรูเลยลงรูเลยทุกคนขอรับ
พุดลงรูเลย
ตัดไม่ดิ
ไม่ทัน ดูลึก
ดูลึกโก้ ไม่ตันทุกคนเนอะ เราบ้าจ่ายเลยเราบ้ารายทุกคน บ้าดีใจทุกคนเนอะ โอ้ดูลึก ดูลึกเกิน ลงรูที่ว่างไป เราบ้ารายทุกคน บ้าตกใจด้วยนก ไปเล่นเลยนก เรียบร้อยเลยหนึ่งตัวทุกคนใส่ห้ามแล้ว กูตั้งเพเลยในนี้ด้วยชัว ไปไปไปทุกคนไปนี่นกเลยสินะจ๊ะรีบมา
นั่งเลยนะ
โอ้นัว นกทุกคนนก เหงาไหมเนาะ
ไป ไป
ไปก็ต่อเรา ปราดไปไล่ตัวทุกคนเด้อไม่ทันเราบ้ารายทุกคนมันลงดูมันเลย นกนี่เราไม่ปั๊มด้วยนกทุกคนเด้อเดี๋ยว บ้ารายอยู่มันลงดูชาติทุกคน แต่ว่าตัวรูลึกเรียบร้อยเราไม่ได้เลยทุกคน ไปไปกันต่อมาเลย โอ้ทุกคนพบแล้วพบแล้ว เนี่ย นอนอยู่เลยตัวนึง นี่ทุกคนนี่อันน่า มันกระตาทุกคนเนอะ จัดเจนทุกคนหนึ่งตัวแล้วโอ้นู่ตัวกันนู่นู่ นู่ติดนู่
โอ้ย
โอ้โหสองตัวทุกคนแก่ๆเลย
สองตัวเลย
ยาก เอาตัวนี้ก่อนทุกคนเอาตัวนี้ก่อน โอ้โห สองตัวเลยทุกคน นี่ทุกคน ตัวกัน ควังควังควัง สองตัวทุกคนแทงเดียวเลยว้าว น่าว่าขึ้นมาเล่นกันท่า ไป กันต่อ ยากทุกคนยากขึ้นนี่ ฮ่านู่ตัวแล้วทุกคนบ่ได้ไขว่ไหมวะ เดี๋ยวดิ ฮันน่ะสิ
นี่
ได้ไขว่ไหมลูกดำ
นี่
เนี่ย
เล็กไข่
อ๋ออันนี้ปูเล็กควายทุกคน นี่ปูเล็กควาย ตัวเล็กทุกคนเนอะไม่ใช่ปูดำไป กันต่อแล้วทุกคน งาบงาบงาบปูดำงาบคืนนี้เดี๋ยวเราก็ไปสรุปผลงานนะทุกคนเนาะว่ากี่ได้ทักษะเลยทุกคนไป เหนื่อยทุกคนเด้อพอก่อนหน้าว่าอยู่รถเบื่อเห็นนักกัน ไปมาเลยครับ ทุกคนเราก็มาแก่ถึงที่จอดรถเลยทุกคน หอบเลยทุกคนได้เถือกนี้ แคทข้ามมาเลยเลยนี่ทุกคนยาบ แต่ว่าข้างนอกนี้ข้างในนี้ตรงนู้นแรงว่าทุกคนนะเราไม่ไกลไปแต่ไม่รู้ว่าที่ยังปูไหมข้างนอกนู้น เราก็จะลบไปทุกคน เฮ้ยปูมัน โอ้โหทุกคนแต่ไม่มีตัวเลย ยาบทุกคนยาบว่าเราคิดว่าไปนี่ทุกคนเนอะ ยาบปูนี่ผมการันตีเลยว่าบ่อนี้ใช้ได้ทุกคนแต่ว่าไซส์มันก็ หาใหญ่ไม่ได้เลยเนาะสิเนาะ
ยังไม่ได้
บ่อมันประมาณนี้
ตัวครึ่งโลไม่มี
ไม่มีแล้วทุกคนเนอะ นอกจากว่าเล่บ้านเขาเว้ยเล่บ้านเราก็ไม่น่าไม่มีแล้ว ฮะนู่นนอนตายคออยู่ตัวนั่น โอ้โห นอนอยู่ตัวเห็นไหมดิ
ได้เลยเลย ครับ
เนี่ยทุกคน นี่ทุกคน นอนล่างเว้ยเลยทุกคน ว้า นี่รูมันทุกคนรูมันแต่ว่ามันขึ้นมาพอดูเลยเราจัดการมาเลย นี่ไง คน นอนล่างเขี้ยวอยู่เลยทุกคนเด้อ งับดูงับ ได้แล้วทุกคนหนึ่งตัว โอ้สุดยอดเลยตรงนี้ กูต้องพี่เลยทุกคนโอเคทุกคน เราก็เหงื่อแตกจอกๆเลยทุกคน เพราะว่าร้อนก็ร้อน เพราะว่าต้องเดินทุกคนเด้อ โอเคทุกคนเราได้แค่นี้ก็โอเคแล้วเดี๋ยวเราลบไปสรุปพวกนั้นที่บ้านทุกคน ว่ามันกี่ได้สักกี่ตัวทุกคนนี่ ไป พอแล้วทุกคนเด้อพอแล้วไป รับเลยทุกคนคอยมาแล้ว เอาทุกคนเรามาถึงที่บ้านกันเลยครับทุกคน เรามาเลยพ้นงานกันคืนนี้ทุกคนนี่ปูที่เราไปจับมาจากเยอะทุกคนเนาะ ที่เราไปจับมันมาจากเยอะ เรามาดูกัน ว่ากี่ได้สักกี่ตัวทุกคนดู นี่ทุกคนนี่จะดูนะทุกคน นี่ทุกคน สดๆเลยทุกคน เนี่ยทุกคน ล้างเชือกนี่ก่อนทุกคนเชือกนะพี่ เนี่ยปูเนี่ย ดูทุกคนดู ใส่สามแกงทุกคนเนาะ ทำเลย กัดกัน ตามพุ่มเลยทุกคน ดูทุกคน งับทุกคนงับ โอ้โห ไปเร็ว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 ร้อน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  ดูทุกคนผลงานคืนนี้ครับทุกคน มันก็โอเคเนาะที่เนาะ
โอเคเลยคืนนี้
ใช้ได้เลย โอเคทุกคนเราก็ประสบความสำเร็จ จากการที่ว่าอยากปูมาหลายวันเลยทุกคนเราก็เนี่ย ไปจัดการมันมาเลยทุกคนรถเบอร์เราตัวเช้าตัวเช้าแกงปูเราทุกคนแต่ว่าตัวเช้าไม่ตันก็ตัวเรือทุกคนเนาะ ได้แกงปูเราโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามกันเยอะๆทุกคนโอเคครับสวัสดีครับ